ได้มาเยอะได้มาเยอะเลย
เออเริ่มเริ่ม
เขามีแนะนำอะไรเราบ้างเขามีอะไร
เอาเป็นเอาเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
อ่าในใจตอนนี้เริ่มมี plan เริ่มมีอะไรในการจะเซอร์ไพรส์
เนี่ยกำลังปรึกษากันอยู่เลยอะยังยังยังไม่ยังไม่ final
หลังเวทีเมื่อกี้ก็ยังคุยกันอยู่
อ๋อเหรอ
ยังไงดี
คุยเรื่องขอแต่งงานเนี่ยนะ
เปล่าเรื่องบอลเนี่ยแหละ
คอนฟิวอะ
อ่ะคุณหมากคุณหมากให้คำแนะนำยังไงบ้าง
อุ้ย
เออ
อุ้ยไม่มีอะไรครับก็ก็เขาถามอะไรอ่ะผมยังตอบไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
อืม
เออก็
เขากำลังอยู่ในพะวงพวังค์ของเขา
เพราะว่าเรื่องก็ยุ่งอยู่
เออ
คือตอนนี้ณเดชน์เองก็คือเตรียมตัวที่จะไปงาน
ขอเขาขอพี่หมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เตรียมไปงานเตรียมไปงาน
ใช่ คือตอนนี้ก็ก็คงจะเป็นทางแผนพี่หมากแหละที่สำคัญที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รอนะว่าเพื่อนเจ้าบ่าว
ครับ
ก็เราก็ต้องรอรับฟังว่าเอ้ยเรามีตรงไหนที่เราช่วยเขาได้บ้าง
อ่า
เพื่อให้เขาแบบแบ่งเบาภาระของเขาได้มากที่สุด
เออณณตอนนี้แจกแจงหน้าที่ยังคะในงานเป็นเป็นอะไรบ้าง
ยัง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 ไม่ยังไม่มี detail อะไรมากมาย แต่เรารู้แล้วว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันไหนประมาณไหน
เออ
ใช่
ที่ไหน
คุณหมากคุณดูยิ้มยิ้มเนาะเหมือนมันมีอะไรอยากจะพูดออกมา
ไม่อยากให้ผมพูดมาก ตอนนี้เขามองหน้าผมคือโอเคมันอยู่ได้แล้ว
ถูกแล้วไม่ถูกแล้วถูกแล้วเขาพูดถูกแล้ว
พี่หมากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมคะความคืบหน้า
ไม่มีเลยครับตอนนี้ไม่มีไม่หมายถึงว่าอัปเดตก็คือเราก็เนี่ยมาคุยกับทางเพื่อนๆแล้วว่าเราต้องเตรียมตัวยังไง ต้องเตรียมอะไรบ้างเอ่อมีงานวันไหนเมื่อไหร่ช่วงไหนบ้างที่มันจริง ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปาร์ตี้
แต่สิ่งที่ณเดชน์เล่าก็คือเหมือนณเดชน์ organize เนอะเหมือน
นี่แหละ ใช่แล้วเขาเต็มที่มากเลยนะเขาผมได้ข่าวมาว่าเขาเต็มที่มากเขาพร้อมมากเลย
เป็นการศึกษาดูงานหรือเปล่าครับพี่ณเดชน์
งานเขามีหนึ่งวันผมอยู่ที่นั่นทั้งอาทิตย์ครับ
มีหาเรื่องให้ตัวเองนะ
หาเรื่องเที่ยวหาเรื่องเที่ยว
เขาหรือไงคะ
ฮะ
ตื่นเต้นแทนเขาหรือไง
ว่ามันก็น่าตื่นเต้นแทนเพื่อนเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเออมันก็แบบเออเนาะ
ผมก็ตื่นเต้น
เออ
ผมก็ตื่นเต้นว่าจะเจออะไรบ้างเนี่ย
เออ
เขาคือที่ปรึกษาหลักเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่คนแรก
ใช่ตั้งแต่
อยู่อยู่อยู่ทุกขั้นตอนเอออยู่ทุกขั้นตอนตั้งแต่วันแรกที่เขาคิด
ครับผมใช่ครับ
อย่างงานแต่งกี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่หมากตอนนี้
โอ้เยอะเยอะครับคืบหน้าเรื่อยๆ แล้วก็มีอัปเดตเรื่อยๆแหละ แต่ว่าเราก็เราก็แค่ไม่ได้บอกใครนั่นเองเออเพราะว่างานก็ล่าสุดก็คือบอกไปก็คือมีงานที่ต่างประเทศกับที่ไทย ก็ตามนั้นครับตามนั้น
พี่พี่พี่แบร์ล็อกคิวแล้ว
ครับที่บอกไงครับมีวันเดียวผมไปทั้งอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เลย
ไปช่วยงาน
ไปเที่ยว
ปาร์ตี้สละโสดตอนนี้เริ่มเริ่มคิดยังคะต้องมีไหมเพราะว่าเป็นแก๊งเดียวกัน
รวมไหมรวมกับ
ยังยังยังไม่ได้คิดเพราะว่าผมก็รอทางเขาอะไรตกลงวันเวลาอะไรกันอย่างนี้ครับผมใช่
คุณหมากล็อกวันปาร์ตี้สละโสดหน่อยอยากเห็น
ฮะอยาก
ปาร์ตี้สละ
อยากเห็น
อยากเห็น
อยากเห็นภาพอยากเห็นภาพ
อยากเห็นว่าเอามันจะ joy ขนาดไหน
มันต้องมีภาพไหมหรือว่า
มีมีแอปถ่ายถ่ายถ่ายออกมาให้ดูหน่อย
เอารอรอรอได้ก็รอดูแล้วกันน่าจะน่าจะเป็น
เราจะเลือกภาพที่ดีที่สุดออกมา
รอดูรอดูใช่เพราะว่าเราก็อ่ะเราก็บอกได้ว่าก็สละโสดก็คือต้องแยกแหละชายหญิง
ใช่ใช่
ฝั่งนั้นเขาก็ไปเตรียมตัวในฝั่งนี้เราก็แบบเออ
แต่พี่หมากบอกแล้วว่าขอแบบสบายๆไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องมีกิจกรรมเยอะ
อย่าเหนื่อยนะ
เออเออ
ไม่มีธีมไม่มีคอนเซปต์อะไรเลยเหรอคะในงานวันสละโสดอย่างเงี้ยครับ
เออ
อันนี้ต้องเป็นทางทางพวกผมเป็นคนเซอร์ไพรส์
หวั่นใจไหมคะพี่หมากหวั่นใจไหมคะ
น่ากลัวจริงๆ
ไม่แต่แต่แต่ดูฝั่งณเดชน์เหมือนอยากรู้แล้วมีธีมไว้แล้ว
คือคิดภาพไปแล้ว
ยังไม่ค่อยตกผลึกเท่าไหร่ครับ
แต่เขาบอกว่าแบบความคิดณเดชน์ค่อนข้างที่จะเหนือเกินความคาดหมายจะคาดเป็นอะไรที่
ได้เลยครับต้องสนุกแน่ๆเลย จริงๆจริงๆรอรอรอเลยรอเลยครับ
แล้วเริ่มเริ่มมีการคุยกับเพื่อนๆยังคะว่างานจะเป็นประมาณไหน
ของพี่หมาก
ของของงานสละเขา
เอ่อมีปรึกมีมีเขาเรียกว่าถามโยนคำถามไปให้พี่หมากแล้ว
เออ
แต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบชิลมากอะไรก็ได้
อ่า
มันเลยเป็นโจทย์ที่แบบเราค่อนข้างที่จะยาก
เออ
อ่าเราก็ต้องมานั่งประชุมกันแบบในกลุ่มว่าแบบจะเอายังไงดีจะทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาจดจำวันนี้ไปแบบไปไปอีกนาน
ต้องให้จำเลยไหม
ในกลุ่มมีใครบ้างในกลุ่มมีใครบ้างทำไมดูเหมือนในงานมีแค่เราสอง
พี่หมากก็เราก็ถามว่าเขาอยากให้มีใครบ้างพี่หมากก็บอกว่าเพื่อนๆที่เราสนิทด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้แหละประมาณ
เราก็มีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
อ่า
แต่ต้องเอาให้จำไม่ลืม
แต่ต้องไม่ลืม
เออ
อ่ะถามถึงวาเลนไทน์แต่ละคู่อ่ะของคู่พี่หมากก่อนสิบปีเป็นไงคะวาเลนไทน์ปีนี้
สิบปีก็ปีนี้ก็น่ารักน่ารักครับผมก็พาที่บ้านไปเอ่อกินข้าวพอดีว่าคุณพ่อคุณแม่มาจากต่างจังหวัดด้วยก็เลยพาไปกินข้าวด้วยกันทั้งสี่คนเลยอะไร
เป็นคู่หมั้นปีสุดท้าย
เป็นคู่หมั้นปีสุดท้ายใช่ครับที่เอ่อปีสุดท้ายที่จะได้ใช้คำว่า fiancé ครับผมต่อไปก็ไม่ได้ใช้ละ
ทำไมอ่ะ
เออเออตอนแรกก็ไม่ได้คิดครับเออน้องมาบอกอีกทีว่าเอ้ยเออนี่จะเป็นปีสุดท้ายแล้วอะไรนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออรู้สึกว่าเออมันก็น่ารักดี
อ่ามีมีของขวัญอะไรให้น้องไหมคะหรือน้องมีอะไรให้
อืมก็มีช่อดอกไม้ให้นั่นแหละครับเออของขวัญลืมให้ฮะอยู่ที่บ้าน พูดจริง ลืมให้เออเออเออ
แล้วไอ้ที่เตรียมไว้ที่ตอนแรกมัน
นั่นแหละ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 
แค่นั้น
ลืม
อ๋อ
ซื้อไว้แล้วก็ลืมครับ
อ่าอ่าว่าพี่แบร์ริมระเบียงโรแมนติกอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ของงานวาเลนไทน์เราอ่ะ
ครับผมก็เหมือนกันครับทำอาหารกินกันนี่เขาก็ทำอาหารกินกันง่ายๆครับผม
เออทำไมถึงเป็นคอนเซปต์นี้คะปีนี้
ก็ทำงานด้วยยุ่งๆด้วย ก็แบบอยากอะไร back to basic บ้างอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อร่อยไหมอร่อยไหมกับข้าว
อร่อยครับ
เฮ้ยทำเอง
เดี๋ยวผมทำให้กินเลย
แลกกันทำดีกว่า
อร่อยเออได้
เดี๋ยวมายื่นอย่างนี้แล้วนะครับ
เพราะของณเดชน์วาเลนไทน์ว่าหวานแล้ว แต่ว่าวันเกิดแม่แก้วหวานกว่ากับแคปชั่น
อ๋อครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีก็ happy ครับแม่ happy
ว่าที่ลูกสะใภ้
ครับทุกคน happy เราก็ happy แล้วครับ
เขินไหม
นะ
พอเห็นที่แคปชั่นที่แม่แก้วลง
ก็ก็เขินอยู่นะครับเขินอยู่เพราะว่า แกก็ไม่ค่อยได้เรียกเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะก็ดีดี
อย่างนี้ก็เรียกคือให้ชินปากใช่ไหม
ก็คงก็คงก็คงประมาณนั้นแหละ
เป็นการซ้อมเป็นการซ้อมเรียกไปก่อนนะคะ
ฮะ
เป็นการซ้อมเรียกไปในตัวหรือเปล่าคะ
เออก็คงจะประมาณนั้นแหละครับ
แล้วเวลาเจอ
พี่พี่ก็ถาม
ก็คงจะประมาณ
พี่พี่ก็ถามว่าแบบเออเหมือนจะเร็วๆนี้ยังไงก็ไม่รู้แบบเออ
อยากอยากแล้ว
รู้สึกกดดันมากเลยเนี่ยคือมันไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะ
ให้ซีนเพื่อนก่อน
ครับครับต้องแบบว่า
ให้ปีกับเขา
ดูแลงานเขาก่อน
แหมขอบคุณครับ
อ่าโอเค
มาถามเรื่องเรื่องธุรกิจ
ธุรกิจเออ
รองเท้า
tie-in tie-in
เออ tie-in เหรอ
เออ
ครับพูดได้เหรอ
เล่าไปเลย
พูดได้สิ
เราอ่ะเราสองคนก็เปิดธุรกิจด้วยกันถ้าใครยังไม่รู้นะครับผมก็เป็นร้านเอ่อ Shoe and Bag Spa นะครับผมอยู่ที่เนี่ยสยาม
เทียสยามเลย
ครับผมถ้าใครอยากซ่อมรองเท้าหรือเอากระเป๋าหรือว่าเอาของใช้สูทเสื้อผ้าที่แบบซักยากๆ
เลย
ไม่สามารถซักเองได้เนี่ยเอ่อก็เอามาให้ที่ร้านเราก็ได้